ตอนที่ยกเลิกไปอะค่ะ ตอนแรกอะมันอยู่ในช่วงที่เราลังเลเนาะว่าเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้คือเราก็พยายามถามพี่ๆที่ซื้อบูธมาทุกเจ้า ซึ่งลูกค้าที่ซื้อบูธของหนูทั้งหมดอะเป็นลูกค้าที่จ่ายเงินเราหลักแสนหลักล้านทุกท่านเลยที่ไม่ได้รวมค่าบูธอะซึ่งเรารู้สึกว่าเราได้มากพอแล้ว แล้วก็ถ้าเราจะจัดงานอะไรให้เขาหรืออยากจะร่วมธุรกิจกับเขาต้องเป็นงานที่มันต้องชัวร์ๆว่าประสบความสำเร็จณวันนั้นที่เราขายงานอะคนดูเราหลักแสนเนาะเรารู้สึกว่าถ้าวันนั้นเราจัดบูธนี้แล้วเราเดินไลฟ์สดอะคนดูก็ยังเยอะแบบนี้ลูกค้าคือคุ้ม 100% แต่ณวันนี้อ่ะกระแสมันก็มีมาแล้วมันก็หายไปอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่างั้นเราอาจจะต้องเบรกก่อนมีหลายท่านมากเลยที่จะไปต่อก็ประมาณ50เจ้าที่เราบอกไปแต่ว่า เรารู้สึกว่า เราแอบกลัวด้วยแหละ จัดไปก็อาจจะมีสิทธิ์โดนดราม่าหรือโดนว่าได้เราก็รู้สึกว่างั้นเราถอยมาตั้งหลักเพื่อให้ตัวเองได้พักผ่อนหย่อนใจทั้งเรื่องสภาพจิตใจและก็สภาพร่างกายที่ผ่านมาของเราด้วยค่ะ
ไม่งั้นที่ มันการันตีอย่างนี้มันหมายถึงว่าเราประสบความสำเร็จในผลงานในสังคมเรารู้สึกยังไง
จริงๆหนูรู้สึกว่าชีวิตหนูอ่ะประสบความสำเร็จในเรื่องของงานเพลงไปแล้วแหละแต่ว่าด้วยช่วงที่ผ่านมาที่มีการขายออนไลน์ที่เรียกว่าเทศกาลเจนนี่มันยิ่งตอกย้ำให้เรารู้สึกว่าโอเคเราก็ยังแบบประสบความสำเร็จในเรื่องของการขายของออนไลน์อีกด้วยอะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกท่านลูกค้าทุกคนสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่เข้ามาร่วมเทศกาลเจนนี่แล้วก็มาสนุกสนานกับการขายออนไลน์ในช่วงที่ผ่านมาจนกลายเป็นไวรัลที่ทุกคนนิยมมากๆค่ะ
แล้วอย่างล่าสุดที่เราต้องยกเลิกมันเกิดจากสาเหตุอะไร
เอาจริงๆเรากลัวลูกค้าไม่คุ้มแหละนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือเรารู้สึกว่าเราโหมงานมาหนักประมาณ 2-3 เดือนอ่ะมันควรที่จะพักได้แล้วรวมกับลูกสาว2คนที่เรารู้สึกว่าเราห่างเหินกับลูกคนเล็กมากเลยเราไม่ได้เลี้ยงเหมือนลูกคนโตอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเกิดว่าถ้าเราทำบูธ5ภาค5ปี5เดือนจริงๆอ่ะเราคงไม่มีเวลาให้ครอบครัวเลยแล้วก็อีกอย่างคือยอดคนดูที่มันเคยดูหลักแสนตอนนี้มันถึงหลักหมื่นหลักพันอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าโอเคการที่เราขายงานลูกค้าไปอ่ะเรารู้สึกว่ากลัวว่าเขาจะไม่คุ้มเลยรู้สึกว่าโอเคขอตัวไปตั้งหลักและคิดใหม่ให้แบบ ให้มันพอดีกับสิ่งที่เรารู้สึกว่าลูกค้าจะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดอะค่ะก็ดีกว่าคือเรารู้สึกว่า จัดไปก็อาจจะมีสิทธิ์โดนดราม่าหรือโดนว่าได้เราก็รู้สึกว่างั้นเราถอยมาตั้งหลักเพื่อให้ตัวเองได้พักผ่อนหย่อนใจทั้งเรื่องสภาพจิตใจและก็สภาพร่างกายที่ผ่านมาของเราด้วยค่ะ
ไม่งั้นที่ผ่านมามันหนักแค่ไหนกับนอกจากลูกค้าเยอะๆแล้วเราสภาพจิตใจหรือครอบครัวเรามันยังไงบ้าง
มันก็หลากหลายเรื่องค่ะแล้วก็มีทั้งเรื่องภายในครอบครัวเรื่องของดราม่าเทศกาลเจนนี่หลายๆอย่างแล้วก็เรื่องของความสำเร็จที่เกิดขึ้นค่ะมันก็รวมๆแล้วมันดีกว่าแต่ถามว่ามันเหนื่อยไหมมันก็สภาพจิตใจที่บางทีคอมเมนต์ต่างๆดราม่าต่างๆมันก็ทำให้เราแบบว่าก็มีน้อยๆบ้างแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ถ้าย้อนกลับไปก็ดีใจที่มันมีเทศกาลเจนนี่เกิดขึ้นค่ะ
ตอนที่ยกเลิกไปอะค่ะ process งานมันถึงขั้นไหนแล้วมันมีผลกระทบต่อวงกว้างไหมที่เขาแบบ
ค่ะ ตอนที่ยกเลิกไปอะค่ะตอนแรกอะมันอยู่ในช่วงที่เราลังเลเนาะว่าเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้คือเราก็พยายามถามพี่ๆที่ซื้อบูธมาทุกเจ้าก็มีหลายท่านมากเลยที่จะไปต่อก็ประมาณ50เจ้าที่เราบอกไปแต่ว่า เรารู้สึกว่า เราแอบกลัวด้วยแหละณวันนั้นที่เราขายงานอ่ะคนดูเราหลักแสนเนาะเรารู้สึกว่าถ้าวันนั้นเราจัดบูธนี้แล้วเราเดินไลฟ์สดอ่ะคนดูก็ยังเยอะแบบนี้ลูกค้าคือคุ้ม 100% แต่ณวันนี้อ่ะกระแสมันก็มีมาแล้วมันก็หายไปอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่างั้นเราอาจจะต้องเบรกก่อนหรือณวันที่เราไปขายงานให้ลูกค้าเราก็ไปบอกเขาให้ชัดเจนมากขึ้นว่าเนี่ยโซเชียลมีเดียของเราอ่ะมันประมาณนี้ประมาณนี้นะอะไรเงี้ยคือพูดง่ายๆว่าลูกค้าที่เขาซื้อบูธเราในช่วงนั้นนะมันก็เป็นช่วงที่มันก็น่าซื้ออ่ะ
มันพีค
มันเป็นช่วงพีคอ่ะแต่ว่าเรากลัวไม่คุ้มมากกว่าและเรารู้สึกว่า พักด้วย
แต่พอเราหยุดไปรายได้มันหายไปเยอะมากๆใจแป้ว
แต่ที่เราบอกว่ามันต้องแบบ50 ล้าน100 ล้านที่เราวางไว้ถ้ามันมีตาม
หนูว่าเรื่องเงินนะไม่ตายเราก็หาใหม่ได้แหละแล้วก็อีกอย่างคือเทศกาลเจนนี่ที่ผ่านมามันคุ้มค่ามากๆแล้วอะมันไม่จำเป็นต้องไปอยากได้เงินตรงนี้ของคนที่เขาคาดหวังกับเราหรือว่าของลูกค้าที่เป็นพันธมิตรกับเราซึ่งลูกค้าที่ซื้อบูธของหนูทั้งหมดอะเป็นลูกค้าที่จ่ายเงินเราหลักแสนหลักล้านทุกท่านเลยที่ไม่ได้รวมค่าบูธอะซึ่งเรารู้สึกว่าเราได้มากพอแล้วแล้วก็ถ้าเราจะจัดงานอะไรให้เขาหรืออยากจะร่วมธุรกิจกับเขาต้องเป็นงานที่มันต้องชัวร์ๆว่าประสบความสำเร็จเพราะว่านี่คือลูกค้าที่เขาพร้อมจะแบบเคียงข้างเราตลอดไปทั้งชีวิตเพราะเราทำงานเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียแต่ถ้างานนี้มันไม่ประสบความสำเร็จนี่เหมือนกับเราแบบว่าเหมือนเราฆ่าตัวตายอะนึกออกปะเราก็เลยรู้สึกว่าอะในเมื่อมันมีความเสี่ยงขนาดนี้แล้วก็รวมถึงบูธภาคใต้ที่มันค่อนข้างยากที่เราจะไปจัดที่หาดใหญ่แล้วมันเกิดเรื่องน้ำท่วมแล้วก็หนูยอมรับว่ามีผู้ประกอบการที่เป็นภาคใต้อะยกเลิกค่อนข้างสูงเราก็เลยรู้สึกว่า ในช่วงนี้เรายังไม่ควรโฟกัสงานรื่นเริงหรือว่าการจัดงานที่ภาคใต้อะค่ะเราก็เลยรู้สึกว่างั้นเราพักก่อน
ในฐานะเจนนี่จากยอดแสนคนดูถึงยอดหมื่นถึงไม่ถึงหมื่นเนี้ยมันแป้วไหมมันรู้สึกว่าคนมองว่าเทศกาลเจนนี่มันไม่ได้ยั่งยืนมันฉาบฉวยในตรงนี้
ค่ะ มันก็มีแป้วแหละใครจะมานั่งบอกว่าเฮ้ยฉันดีใจจังเลยคนดูน้อยใช่ไหมมันมีแป้วแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราต้องจำไว้เสมอว่า เราเคยประสบความสำเร็จมากแค่ไหนแล้วก็หลังจากนี้หนูต้องเอาความสำเร็จที่เกิดขึ้นน่ะทำยังไงก็ได้ให้หนูสามารถแบบใช้ชีวิตได้ทั้งชีวิตโดยที่ไม่กลับไปลำบากหรือกลับไปจนเหมือนเดิมอะไรเงี้ยคือหนูรู้สึกว่าที่เกิดขึ้นมาที่ผ่านมาถ้าเราแบบใช้ชีวิตได้ดีมากพอเราจะไม่มีทางกลับไปจนเลยอ่ะคือเราต้องตระหนักตรงนั้นไว้มากกว่าที่เราจะมานั่งเสียใจว่าคนไม่ชอบฉันแล้วหรอคนไม่ดูฉันแล้วหรออะไรเงี้ยคือแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าตราบใดที่เรายังมีความสามารถอ่ะ เราไม่มีวันตายหรอกคือเราก็ยังสามารถทำนู่นทำนี่ไปได้เรื่อยๆที่ผ่านมาหนูก็พยายามพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วนะว่าหนูไม่ใช่แค่นักร้องไม่ใช่แค่เจ้าของค่ายหนูเป็นแม่ค้าได้ด้วยหนูร้องเพลงได้ด้วยหนูแต่งเพลงได้ด้วยอะไรเงี้ยหนูก็รู้สึกว่าอย่าไป ซีเรียสเยอะแต่ยอมรับว่าช่วงแรกๆที่โดนคอมเมนต์หนักๆอ่ะเราก็จะแบบ จริงเหรอจริงเหรออะไรเงี้ยแต่ตอนนี้โอเคแล้วค่ะ
คือขออนุญาตคือหลายคนเขาก็เหมือนแบบ บอกให้ไปทะเลาะกับแม่อีกอะไรอย่างเงี้ยเจนนี่
โอ้
หมายถึงว่าให้ไปสร้าง
เออ
เพราะว่าหลายคนจะมองในพลังลบว่าเออเพราะว่ามันเกิดจากตรงนั้นก็ต้องกลับไป
ไม่อะ ค่ะ แต่ว่าต่อไปต่อให้ทะเลาะอีกหนูก็คงไม่พูดแล้ว
เออ
เพราะว่าเป้าหมายของหนูณวันนั้นคือไม่ใช่ทะเลาะกันเพื่อมาขายของ เป้าหมายของหนูคือทะเลาะกันให้มันจบเพื่อให้ชีวิต ที่มันแบบแบกอะไรหนักๆอะมันเคลียร์สักที ถ้าใครได้ติดตามจริงๆคือจะรู้ว่าหนูว่าแบบหนักมาทั้งชีวิตจริงๆเกี่ยวกับเรื่องการเงินของที่บ้าน ซึ่งหนูว่าก็สะสมมาจนหนูรู้สึกว่าทางออกมันมีทางเดียวแล้วก็คือโซเชียลมีเดียที่จะช่วยขัดเกลาจิตใจได้ทั้งคนที่กำลังเดินทางผิดหรือว่าใครที่กำลังแบบว่า ก็คือคุณแม่นั่นแหละที่เขาแบบว่ากำลังเดินทางผิดเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ซึ่งวันนี้พอมันเกิดขึ้นแล้วเรารู้สึกว่าเราได้เคลียร์แล้ว เราได้บอกทุกคนไปแล้วว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันคืออะไรหลังจากนี้ มันจะเปลี่ยนแปลงไหมจะกลับไปอยู่จุดเดิมหรือเปล่า คือมันก็ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้แล้ว
อย่างลิลลี่ไปสัมภาษณ์ลิลลี่บอกว่าอยากให้เราคุยกับแม่เองเพราะว่า
ค่ะ
เราก่อนหน้านี้น้องเป็นสื่อกลางเราได้คุยแล้วหรือยังหลังจากวันที่เราจะต้องใช้หนี้ให้แม่วันที่เราพูด
คุยค่ะ แต่คุยน้อยยังน้อยอยู่ แล้วก็ บางทีอาจจะยังไม่ได้ตอบเรื่องนี้ในเวลาไลฟ์สดอ่ะเพราะเรารู้สึกว่ามันก็จะมีหลาย ๆ ท่านที่เขารู้สึกเบื่อ แล้วก็รู้สึกว่าแบบอีกแล้วเหรอเอาเรื่องครอบครัวมาพูดเหรออะไรเงี้ย แต่ถามว่าคุยไหมก็คุยแต่ยังน้อยอยู่ เพราะว่าแผลมันเพิ่งเกิดขึ้น มันอาจจะต้องใช้เวลาสักพักที่หรือว่าอาจจะต้องมีข้อตกลงในการดำเนินชีวิตกันต่อ
แล้วกับบูมเหรอครับเห็นบอกว่าแยกย้ายกันเติบโต
ค่ะ กับบูมอะจริงๆมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆเลย ก็คือมันเป็นเรื่องปกติ คือจริง ๆ แล้วบูมกับเจนอะไม่ได้อยู่กันมาตั้งแต่แรก แต่ในช่วงการทำงานที่ผ่านมาบูมก็เข้ามาช่วย มันก็มีกระแสไวรัลต่างๆ ที่ส่งผลดีกับการไลฟ์สดของเจนเนาะ พอวันหนึ่งที่งานมันน้อยลงคนดูน้อยลงอะ บูมก็มีสิทธิ์ที่จะเติบโตในชีวิต เพราะว่าหนูเองก็ไม่สะดวกที่จะต้องให้ความหวังหรือว่าแบกบูมไว้ตลอดไป แต่ถ้าวันหนึ่งวันใดที่บูมแบบออกไปเติบโตแล้ว แล้วแบบลำบากหรือเฮ้ยบูมเดือดร้อนอีกแล้ว วันนั้นเราค่อยเจอกันอีกครั้งก็ได้ แต่ในฐานะของความเป็นเพื่อนไอ้เรื่องทักแชทโทรคุยมันยังมีค่ะมันปกติ ใช่
แล้วก็ล่าสุดเหมือนแบบก่อนหน้านั้นมันมีเพจออกมาแฉอะเจนนี่ที่แบบแฉแบบหลายเรื่องเลยตั้งแต่เรื่องโอนเงินเรื่องรถเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเอออันเนี้ยเขาบอกว่าเราอะทักไปหาเขาด้วย
ทักหาใครนะคะ
ทักหาเพจอะแบบว่าไปคุยเหมือนแบบว่าสงบศึกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยนะคะ ไม่เคยทักหาใครเลยค่ะ อาจจะต้องระมัดระวัง เพราะว่าตอนนี้มันมีแบบมิจฉาชีพแล้วก็เพจปลอมเยอะมาก แต่ส่วนตัวหนูไม่มีเวลาทักหาใครเลย มีแต่คุยกับลูกค้าค่ะ
แต่เจนนี่เห็นไหมที่เขาออกมาโพสต์โพสต์โพสต์ของเราทุกวัน
เห็นทุกอย่างค่ะ เห็นทุกอย่างแล้วก็ แรก ๆ ก็โกรธอยู่ค่ะ แรก ๆ ก็หัวร้อน แรก ๆ ก็มีความ อารมณ์โมโหอะเนาะแบบว่ามีคนโจมตีเราอะไรเงี้ยแต่ว่าณวันนี้เราใจเย็นมากขึ้น แล้วก็ มีคำแนะนำจากผู้ใหญ่ให้เราแบบแก้ปัญหาให้แบบถูกทาง แล้วก็ให้มีสติมากกว่านี้ เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะ ไม่มีใครทำร้ายเราได้ถ้าเรายังยึดมั่นในความดีหรือว่าเราพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขเอาจริงๆนะเพจที่โจมตีก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะพี่อันที่มันเป็นข้อเสียที่เรามองไม่เห็นอะ เราก็จะได้รู้ตัวไงว่าเฮ้ยเรื่องนี้เราแบบโอนเงินลูกค้าช้าจริงหรือเปล่าวะอันนี้เกิดขึ้นจริงไหมหรือเรื่องไหนที่มันแบบ ไม่ถูกต้องเราก็ว่ากันไปตามกฎหมายซึ่งหนูก็มีสิทธิ์ที่จะปกป้องตัวเอง ใช่ค่ะแต่ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกๆคน
อันนี้เราฟ้องเขาไหมหรือไม่ได้ฟ้องอะไร
ก็ให้ทนายความดำเนินตามกฎหมายค่ะ
ตรงคือฟ้องใช่ไหม
ก็คงต้องปกป้องตัวเองค่ะเพราะว่าณวันนี้ในวันที่เทศกาลมันจบลงแล้วในวันที่คนดูเราไม่ได้แมสขนาดนั้นอ่ะมันก็ไม่แฟร์ที่เรายังจะต้องโดนโจมตีอยู่ในทุกๆวันซึ่งมันมีผลต่อสภาพจิตใจของเราแล้วอีกอย่างลูกสาวของเรากำลังเติบโตขึ้นทุกวันถ้าเขาต้องมาเรียนรู้หรือมาเจอเรื่องแบบนี้เรามองว่ามันก็ไม่ควรเพราะฉะนั้นอันไหนที่หนูแบบสามารถที่จะให้กฎหมายปกป้องได้หนูก็จะทำแต่ว่าอันไหนที่สามารถพูดคุยกันได้ตกลงกันได้หรือว่าไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วก็ยินดีค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องฮะเวไอ Land of Music
จ้ะ
ที่ถูกยกเลิกแล้วเดี๋ยวเราก็มีการทำเพลงกับพี่เวย์ด้วย
ค่ะ
ตอนนี้เป็นไงบ้าง
พี่นานาก็ทักมาแจ้งยกเลิกค่ะแล้วก็เหมือนขอโทษเราอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าไม่เป็นไรค่ะหนูเข้าใจอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างเพลงที่ทำกันนะพี่เจน
ค่ะก็ เพลงยังไม่ได้พูดกันเลยค่ะเพราะว่าอัดเพลงปุ๊บเนี่ยมันก็เกิดเรื่องหลังจากนั้นเราก็ไม่กล้าที่จะไปทักไปถามพี่ๆเขาแต่ว่ายังไงแล้วก็หนูว่าจริงๆพี่ๆเขาน่าจะรู้แหละว่า
อืม
step ต่อไปอ่ะควรจะเป็นแบบไหนซึ่ง
อืม
ถ้าปล่อยเพลงในช่วงนี้หนูว่า คนก็ยังน่าจะยังไม่
การดีลงานมันได้มีการวางมัดจำนู่นนี่นั่นก่อนเลย
ไม่มีค่ะเพราะว่าตอนคุยกันมันก็เหมือนแบบเราก็ได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่เนาะที่ได้แบบ featuring กับวงระดับประเทศแล้วก็ได้ไปเล่นคอนเสิร์ตใหญ่ระดับประเทศอะไรเงี้ยเราก็เลยยังไม่ได้คุยเรื่องของเงินกัน
ความคาดหวังการทำผลงานเพลงเราคาดหวังแค่ไหน
ก็หนูก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่เวค่ะเพราะว่าตอนนั้นที่เราไปอัดเสียงอะ มันก็เป็นความรู้สึกแปลกใหม่แล้วก็เห็นการทำงานที่มันระดับ production ใหญ่ระดับประเทศอะไรเงี้ยก็ดีใจที่ได้เรียนรู้ตรงนี้แล้วก็ไม่ว่าทั้งพี่เขาจะปล่อยเพลงหรือไม่ปล่อยเพลงแต่อย่างน้อยเราก็ได้เข้าไปร่วมอัดเสียงกับเขาแล้วมันก็เป็นภาพจำให้เราแล้วว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นแล้วค่ะ ใช่ ขอบคุณค่ะ
เจนนี่